สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่พีชเพชรยนต์เช่นเคยครับในช่วงรีวิวรถยนต์เข้าใหม่นะวันนี้ผมก็มีมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับปี 2013 นะครับวิ่งมาแค่ 50,000 โลนะครับคันนี้ทีมคันนะครับเป็น Prerunner 2.5G เป็นตัวท็อปเลยนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับตีตู้สแตนเลสมาให้พร้อมนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับความสวยความงามเขานะครับผมการันตีได้เลยนะครับก่อนที่จะพาท่านไปชมกันนะครับผมการันตีให้เลยว่าสวยนะครับเดิมแท้ทั้งคันแน่นอนนะครับ ในราคานะครับวันนี้เราเปิดอยู่เพียงแค่ 435,000 บาทนะครับไมล์วิ่งไปแค่ 50,000 กว่าๆนะพิเศษแค่ไหนนะครับสวยงามยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ด้านหน้านะครับหน้าแชมป์นะรูปร่างหน้าตาแชมป์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ 2.5G 2.5G นะครับ เป็นตัวท็อปนะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นะคิ้วซุ้มล้อนะครับสีเดียวกับตัวรถนะสีขาว มีกระจกส่อง นะครับส่องล้อมาให้แล้วก็ ในเรื่องของระบบเบรกนะครับดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะปกติ นะ แม็กอัลลอยขนาด 16 นิ้ว ยางบิสโตนนะ ปี 19 ดอกยางก็เหลือเยอะนะครับคันนี้ดอกยางใช้ได้อีกนานนะเป็นยางใหญ่ด้วย นะคันนี้ ในเรื่องของ กระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้นะมีในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์ด้วยที่ได้มานะมือจับนี่ก็ โครเมียมพร้อมเบ้ารองมือจับที่เป็นโครเมียมตรงรุ่นแชมป์ สวยงามนะครับพิเศษเลยคันนี้นะที่อย่างที่กล่าวมาติดตั้งตู้ นะสเตนเลสให้นะครับเป็นตู้สเตนเลสให้คือพร้อมใช้งานนะคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะดูด้านหลังเขานะครับสวยงามไหมนะ มีในเรื่องของออปชั่นกล้องมองถอยมาให้ด้วยเห็นไหม กล้องมองถอยมาให้นะครับ เป็น Hilux Vigo Champ G นะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี 144 แรงม้านะครับ Prerunner Automatic นะคันนี้ ดูความสวยความงามนะครับนะพื้นที่แคบหน่อยนะเพราะว่าจอดอยู่ด้านหลังอันนี้นะ มีบันไดข้างติดตั้งมาให้นะ ขึ้นลงสะดวกสบาย นะดูในส่วนของออปชั่นภายในกันดีกว่านะครับภายในเนี่ยนะครับหรูหราพอสมควรนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นตัวท็อปเป็นตัว G นะในเรื่องของกระจก ก็เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นออโต้ฝั่งคนขับมีล็อกกระจกมี central lock มาให้นะ ไล่มานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ สวิตช์ปรับพับกระจกแบบไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างก็ปรับพับแบบไฟฟ้าแล้วก็ในเรื่องของ ที่ปรับแสงสว่างนะครับของหน้าจอเรือนไมล์นะครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อสายตาเวลาขับขี่ยามค่ำคืนนะ ไม่รบกวนสายตาเรานะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมในเรื่องของวิทยุเครื่องเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ โทรออกต่างๆโหมดโทรนะครับ นะ ถุงลมนิรภัยนะได้มา คู่หน้านะครับมีจอนะครับจอนี้ก็ ทำงานร่วมกับกล้องถอยนะครับเวลาถอยเข้าเกียร์ถอยกล้อง นะครับก็จะทำงานโชว์ภาพนะ CD MP3 FM AM DVD นะครับ ได้หมดเลยนะครับคันนี้ใช้ได้นะครับ แอร์เย็นมากคันนี้มีในเรื่องของ power outlet มาให้นะครับที่จุดบุหรี่มาให้ไล่ฝ้าแล้วก็ เสียบ USB ด้านล่างนะ เกียร์ อัตโนมัตินะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติมีปุ่มชิปเกียร์มาให้ด้วยก็จอดแปะได้นะครับให้เขาเขียนได้ นะไม่ต้องห่วง คันนี้สบายๆด้านในเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้า สีอ่อนๆสีออกน้ำตาลหน่อยนะ ก็ยังสะอาดนะครับดูดีดูสวยงามนะครับในเรื่องของเบาะ นะ ขึ้นรูปนะครับเป็นฟองน้ำขึ้นรูปนะครับไม่ย้วยนะ กระชับดีนะครับนั่งแล้วสบายนะเป็น Prerunner Smart Cab นะเปิดแคปได้อันนี้นะในส่วนของด้านหลังนี่ก็ บรรทุกได้แล้วก็โดยสารได้นะครับมีพื้นที่เพียงพอ คันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ นะ สวยงามทั้งด้านนอกด้านในเลยนะครับเป็นกระบะที่ เอาไว้วิ่งนะครับวิ่งงานนะมีตู้นะครับมี ตู้พร้อมใช้งานนะครับก็วิ่งงานได้สบายๆนะครับในทีมคันนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องของ ขับขี่เหนื่อยนะครับเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะรถติดแค่ไหนก็สบายแน่นอนนะไม่เหนื่อยด้วยไม่เหนื่อยเท้าเราด้วยไม่เหนื่อยขาด้วยนะนี่คือข้อดีของเกียร์ออโต้นะที่ นอกจากขับสบายแล้วยัง คันนี้ก็ยังขับ ทำกินได้อีกด้วยนะครับ นะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับนะความสวยงามด้านห้องเครื่องกันดีกว่า มาดูห้องเครื่องนะครับโอ้โหสวยงามมากครับเดิมมากเลย นะเดิมมากเลยนะครับปี 2013 นะ คันนี้ปี 2013 ไมล์ 50,000 กว่า นะครับวิ่งน้อยมากนะ วิ่งน้อยมากนะครับวิ่งน้อยมากนะ คานหน้าเดิมรับประกัน 100% แน่นอนนะครับ 1,000% ได้เลยนะ เดิมนะแล้วก็ สติ๊กเกอร์มก.นะครับก็ ยังอยู่ครบนะ น็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะ เดิมแน่นอนนะครับ เข้ามาดูรถจริงได้คือภายนอกภายในนี่สวยนะ ยิ่งเป็นห้องเครื่องนี่สวยมากนะครับแห้งเลยนะครับไม่มีเยิ้มไม่มี คราบเลยนะ เป็นรถพร้อมใช้งานจริงๆคันนี้นะครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ เปิดราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ปี 2013 เป็น Prerunner เกียร์ออโต้นะเปิดอยู่ที่แค่ 435,000 บาทเท่านั้นเองนะ ไมล์น้อยด้วยสภาพสวยด้านนอกด้านในสวยมากการันตีอันนี้นะครับการันตีนะ ก็เข้ามาดูได้นะครับนะอย่างที่ผมบอกว่าสวยจริงๆนะครับอยู่ที่แผนกล้องให้ดูเนี่ย นะก็ดูตามมุมกล้องนี่ก็ผมก็ว่าสวยมากแล้วนะครับคนที่มาดูรถจริงดูรถเป็นเนี่ย เข้ามาดูได้เลยนะครับอันนี้ผมรับประกันได้เลยนะความสวยนะครับความสวยความเดิมรับประกันให้นะครับหลังจากที่เราได้ดูรีวิวกันไปนะครับเบื้องต้นแล้วนะครับภายนอกภายในคันนี้ผมการันตีได้เลยครับว่าสวยจริงนะสวยจริงเลยเป็นรถเดิมนะครับรถเดิมมากเลยนะครับวิ่งน้อยด้วยที่สำคัญนะครับถึงจะเป็นปี 2013 นะคันนี้นะครับแต่ภายนอกภายในเนี่ยการันตีนะครับไม่เคยชนแน่นอนนะครับเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่โทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนะแล้วก็สำหรับคนนะครับที่อยากจะเข้ามาดูรถนะครับมาสัมผัสมาทดลองขับนะมาดูรถจริงก็เดินทางเข้ามาได้นะครับที่ คันนี้ก็อยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับ68 แยก 1นะครับก็เป็นสำนักงานใหญ่เป็นออฟฟิศของเรานะก็ เข้ามาดูรถจริงได้นะครับก็อีกสาขาหนึ่งของเรานะครับก็เป็นถนนเสรีไทย 95 นะครับอันนี้ก็ติดถนนใหญ่เลยนะ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากเจ้า Toyota Hilux Vigo คันนี้ไว้ 1 คันนะครับเพื่อไว้พิจารณานะครับสำหรับคนที่หารถสวยนะรถสวยราคาถูกนะที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ